สนุกคิดเรียนวิทย์กับครูฝน
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนวิทยาศาสตร์กันนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คือเรื่องกระบวนการทักษะทางวิทยาศาสตร์นะคะ ในวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เช่นเคย แต่เป็นทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความหมายนะคะของการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลกันค่ะ ทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลนะคะ ก็คือการนำข้อมูลที่ได้จากการรวบรวมด้วยวิธีการต่างๆ มาจัดกระทำให้อยู่ในรูปแบบที่มีความหมาย หรือมีความสัมพันธ์กันมากขึ้น รวมทั้งนำข้อมูลมาจัดกระทำในรูปแบบต่างๆ เช่น แผนภาพ แผนภูมิ ตาราง กราฟ สมการ การเขียนบรรยาย เพื่อทำให้ผู้อื่นเข้าใจความหมายได้ง่ายขึ้นนะคะ ในวันนี้คุณครูจะมีตัวอย่างมาให้ดูก็คือ แผนภาพ แผนภูมิ กราฟนะคะ แล้วก็ชิ้นงานค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้คือเรียกว่าแผนภาพค่ะ แผนภาพนะคะ ก็คือภาพหรือเค้าโครงที่เขียนหรือวาดขึ้น เพื่อช่วยอธิบายเรื่องราวให้ชัดเจนยิ่งขึ้น หมายความว่าบางทีเนี่ยเวลาที่เราไปอ่านหนังสือใช่ไหมลูก หนึ่งเรื่องเนี่ย อย่างเช่นเราจะอ่านเรื่องระบบการย่อยอาหารของปลานะคะ เดี๋ยวครูจะใช้ปากกานะคะ นี่คือเรื่องระบบการย่อยอาหารของปลา เรา มันก็จะมีหลายๆบรรทัดให้เราอ่านใช่ไหม แต่สุดท้ายแล้วถ้าเรานำเอาข้อมูลที่เราได้เนี่ยมาวาดภาพแบบนี้ เราก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่า ระบบการย่อยอาหารของปลาเริ่มจากปากมาที่หลอดอาหาร มาที่กระเพาะอาหาร มาที่ลำไส้สุดท้าย จบที่ทวารหนัก เห็นไหมคะ ก็จะดูง่ายขึ้น ส่วนภาพนี้ก็เป็นระบบนะคะ การย่อยอาหารของตั๊กแตนเหมือนกัน เวลาที่เราอ่านเนี่ยก็จะมีเนื้อหาเป็นหน้าสองหน้าเลยใช่ไหม แต่ถ้าเรานำมาวาดภาพ จะมีข้อดีคือทำให้เราเห็นได้ชัดเจนแล้วก็จำได้ง่ายขึ้น นี่คือการสื่อความหมายข้อมูลนะคะ ในแบบแผนภาพ ต่อไปนะคะ เป็นรูปแบบของแผนภูมิ แผนภูมิเนี่ยก็จะมีทั้งแบบแผนภูมิแท่ง แล้วก็แผนภูมิวงกลม นักเรียนอาจจะเคยเห็นแผนภูมิแบบนี้มาแล้วในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ก็คือเราไปศึกษาข้อมูลมาจากการสังเกตจากการทดลองใดๆก็ตาม สุดท้ายแล้วเรานำข้อมูลที่ได้เนี่ยมาจัดกระทำแล้วก็สื่อความหมายข้อมูลให้คนอื่นเขาเข้ามาอ่านแผนภูมิของเราแล้วเข้าใจได้ เป็นการนำเสนอข้อมูลในรูปของแผนภูมินะคะ แผนภูมิก็คือพวกแผนที่ภาพเส้นแท่งวงกลมนะคะ ใน ในที่นี้เนี่ยครูเอาแผนภูมิแท่งกับแผนภูมิวงกลมมาให้ดูนะคะ หรืออาจจะเป็นตารางก็ได้ที่เราทำขึ้นมาเพื่อแสดงรายละเอียดในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องกราฟ อ่ะ นี่คือกราฟนะคะ กราฟก็คือเป็นแผนภูมิเหมือนกัน แต่เป็นแผนภูมิที่ใช้เส้นและจุดหรือภาพนะคะ แทนค่าของข้อมูลนะคะ เพื่อแสดงการเปลี่ยนแปลงค่าของตัวแปรตัวหนึ่ง เทียบกับการเปลี่ยนแปลงค่าของตัวแปรตัวอื่น ส่วนมากกราฟเนี่ยเราจะใช้ในการบอกเวลาเราทดลองนะคะ ก็จะมีตัวแปรต้น ตัวแปรตาม ตัวแปรควบคุม ถ้านักเรียนคนไหนได้เคยทำโครงงานมาแล้วเนี่ย ก็จะรู้จักนะคะ ตัวแปรต้น ตัวแปรตาม ตัวแปรควบคุม ในเทอมนี้คุณครูก็จะพาทำเหมือนกัน นี่คือกราฟนะคะ สามารถใช้ในการสื่อความหมายข้อมูลได้ อ่ะ ทีนี้ต่อไปเป็นเนื้อหาจากหนังสือนะคะ สองคนนี้ชื่อธนดลและคณิษฐา ธนดลคือเด็กผู้ชาย คณิษฐาคือเด็กผู้หญิงนะคะ รับมอบหมายงานจากคุณครูให้สำรวจพืชชนิดหนึ่งภายในโรงเรียน ว่ามีชื่อและมีลักษณะอย่างไร ในการสำรวจเนี่ยทั้งสองคนก็ได้ใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยทำกิจกรรมและบันทึกข้อมูลไว้ แล้วร่วมกันลงความเห็นและสรุปข้อมูล จากนั้นนำข้อมูลมาจัดกระทำใหม่ โดยสร้างเป็นแผนภาพเพื่อนำเสนอหน้าชั้นเรียน หมายความว่าเวลาที่เขาไปสังเกตใช่ไหม เขาก็ต้องใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าก่อน คือตาหูจมูกปาก ตาใช้สังเกตหูฟัง ใช่ไหมลูก จมูกดมกลิ่น ปากเอาไว้ชิม บางครั้งก็อาจจะชิมกลีบดอกกุหลาบก็ได้ใช่ไหมว่ารสชาติยังไง อยากนำเสนอรสชาติก็ชิม แต่ถ้าไม่อยากนำเสนอเราก็แค่เอาการสังเกตว่าดอกกุหลาบเป็นยังไง ตอนแรกเขาก็ใช้การสังเกตหลังจากนั้นเขาก็จดบันทึกใช่ไหมคะ ซึ่งเวลาจดบันทึกเนี่ยอาจจะเป็นข้อมูลที่ยังไม่ได้เรียบเรียงให้สวยงาม เวลาคนอื่นเขาไปอ่านอาจจะยังไม่เข้าใจ เราก็ต้องเอาข้อมูลเนี่ยมาจัดกระทำก่อนให้มันอยู่ในรูปแบบที่สวยงาม แล้วก็นำเสนอให้คนอื่นมาดู ทีนี้จะเสนอยังไงให้คนที่เขามาดูเนี่ยดูง่ายขึ้น สองคนนี้เขานำมาทำเป็นแผนภาพ เดี๋ยวเราไปดูแผนภาพของเขาว่าแผนภาพของเขาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง อ่ะ นี่คือแผนภาพต้นกุหลาบนะคะ เขาก็วาดภาพต้นกุหลาบแล้วก็บอกว่าต้นกุหลาบเนี่ยสูง สามสิบเซนติเมตร จากการที่เขาสังเกตพบว่าต้นกุหลาบต้นนี้มีทั้งดอกตูม ดอกที่บานแล้ว ดอกเนี่ยมีลักษณะสีแดง มีกลิ่นหอม ถ้าย้อนกลับไปแปลว่าเขาใช้ยังไงลูกตาในการสังเกตใช่ไหมว่าดอกมันสีแดง แล้วก็ใช้จมูกในการดมกลิ่นว่ากลิ่นหอม สุดท้ายลำต้นมีหนามแหลม นี่คือแผนภาพที่เขาต้องการสื่อข้อมูลให้เราดู พอเรามาดูภาพนี้บวกกับเขาอธิบายให้เราฟัง เราก็จะเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างการสร้างแผนภาพเพื่อนำเสนอข้อมูล นักเรียนจะได้ทำเหมือนกัน แล้วครูก็จะให้นักเรียนนำเสนอเหมือนกัน ซึ่งคุณครูจะให้นักเรียนเอาชิ้นงานเนี่ยมานำเสนอแบบออนไลน์นี่แหละ เดี๋ยวเราค่อยไปเรียนในคลิปหน้า คลิปนี้เรามาทำแบบง่ายๆกันก่อน คุณครูจะให้นักเรียนทำเหมือนธนดลเลยกับคณิษฐา นะคะ ให้ไปสำรวจต้นไม้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูงานว่าเราจะได้ทำอะไรในหน้าต่อไป การบ้านของวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บันทึกหน้านี้ลงในสมุดหมายความว่าเขียนวันที่แล้วก็เขียนคำว่าการบ้านลงไปเลยในสมุด เพราะว่างานนี้คุณครูจะให้ทำลงในสมุด สำรวจพืชหนึ่งชนิด บอกชื่อและลักษณะ นำเสนองานในรูปแผนภาพทำลงในสมุด หมายความว่าให้ทำแบบนี้เลย แต่ไม่ต้องเป็นต้นกุหลาบ ให้นักเรียนไปสำรวจต้นอะไรก็ได้ ที่อยู่บริเวณบ้านของตัวเอง อาจจะเป็นบ้านเราปลูกต้นมะม่วง เราก็ไปสังเกตต้นมะม่วง เอาเท่าที่เราได้ บางทีต้นมะม่วงสูงใช่ไหมลูก เราไม่รู้ว่าคุณครูขามันสูงอะค่ะ หนูไม่สามารถวัดได้ หนูก็เอาเท่าที่ได้ ก็คือวาดรูปต้นมะม่วงมา มีอะไรบ้าง มีใบ มีผล ผลมีรสชาติยังไง เราก็ลองสอยมะม่วงลงมา แล้วก็มาชิมดูว่ามันรสชาติยังไง กลิ่นมันเป็นยังไง ลำต้นสีอะไร อ่า เราก็บอกมาแบบนี้ หรือบางคนบ้านไม่มีต้นไม้เลยค่ะ ครูมีหญ้าอยู่ต้นนึง เราก็ไปวาดรูปหญ้าแล้วก็ดูซิว่าหญ้ามันเป็นยังไง ลักษณะใบ ใบแหลม ใบกลม เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว พืชใบเลี้ยงคู่ มีดอกไม่มีดอก ดอกสีอะไร เราก็อธิบายมา ทำแบบนี้ลงในสมุด นะคะ เขียนโจทย์ด้วยแล้วก็ทำบ้านใครมีต้นอะไรก็ให้ทำต้นนั้นลงมา ถ้าเราต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ยังไม่ให้หา จะให้ทำในเรื่องหน้า เรื่องนี้เอาเท่าที่สังเกตได้ก่อน สังเกตได้จากประสาทสัมผัสทั้งห้าของเรานี่แหละ ตาหูจมูกปากนี่แหละ แล้วก็การสัมผัส ว่าเอ้ยมันสีอะไร ลำต้นมันเป็นยังไง อย่างเช่นบ้านครูมี ต้น มะม่วงอยู่ต้นหนึ่ง ครูเท่าที่ครูสังเกตได้เนาะ ครูไม่สามารถวัดความสูงได้ เพราะว่าต้นมะม่วงมันสูงมาก ครูก็วาดต้นมะม่วงขึ้นมา ครูก็อธิบายว่าลำต้นสีน้ำตาล มีผล มีทั้งผลสีเหลืองและผลสีเขียว ผลสีเขียวมีรสเปรี้ยว ผลสีเหลืองมีรสหวาน เพราะว่ามันสุกแล้ว แล้วก็มีใบ เป็นใบล่างแห มีดอก อ่ะ ครูก็อธิบายไป เท่าที่เราสามารถสังเกตได้จากประสาทสัมผัสทั้งห้า วาดภาพมา แล้ววิธีการส่ง เก็บสมุดไว้ นำมาส่งเมื่อเราเปิดเทอม เรียนตามปกติแล้วนะคะ นำมาส่งได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ การเรียนการสอนของคุณครูฝนก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ